อ่าตอนนี้เรากำลังออกมาจาก จุดกลางเต็นท์นะครับ ซึ่งเรากำลังจะเดินทางไปยังในส่วนของสถานีวิจัยเกษตรหลวงอ่างขางนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ชมว่าที่นั่นเป็นอย่างไรนะครับกับ วันที่สองของการเดินทางนะครับ เช้านี้อุณหภูมิตื่นมาสิบองศานะครับแล้วก็หลังจากที่ผมทานอาหารเช้าเสร็จปั๊บก็ตอนนี้เวลาประมาณ เก้าโมงยี่สิบสี่นาทีอากาศก็เย็นสบายนะครับตอนนี้เหลือสิบหกองศาแล้วนะครับ ถือว่ากำลังสบายนะครับกำลังเย็นๆนะครับไม่ไม่ได้หนาวแล้ว เหมือนเมื่อคืนเมื่อคืนนี้มีอาการหนาวเพราะว่าเป็นวันแรกของการปรับปรับตัวนะครับที่จะมาเดินทางมาที่นี่นะครับ พอเราเองเที่ยวเอ่อที่พื้นที่หนาวๆเนี่ย วันแรกๆอาจจะหนาวหน่อยนะครับ แต่พอวันหลังๆเราจะปรับตัวได้นะครับร่างกายจะปรับตัวโดยอัตโนมัตินะครับ เส้นทางจากตรงจุดแคมป์ตรงที่พักม่อนสนนะครับ มาสถานีเกษตร อ่างขางเนี่ยนะครับบริเวณนี้จะเป็นเส้นทางที่มีความลาดชันน้อยกว่าเส้นทางหนึ่งสองสี่เก้าแล้วนะครับ เช้านี้อากาศดีนะครับเราจะอยู่กันที่นี่ หลายวันหน่อยนะครับจนถึง เขาดาวปีใหม่นะครับแล้วผมก็จะเดินทางกลับ ประมาณวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งที่สองนี่แหละครับ อืม อันนี้ให้ชมความสวยงามของเส้นทางไปสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางก่อนนะครับ สถานีเกษตรดอยอ่างขางรู้สึกว่ามีค่าเข้าชมนะครับเดี๋ยวไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง โอ้เส้นทาง อืม เข้ามาแล้วเป็นเมืองย่อมๆเลยนะตรงนี้นั่นไงมีหินปุ่มด้วยเห็นไหมบนภูเขาอะ เหมือนที่ผาแดงเลย เต็มเลย โอเค นี่นะครับสถานีเกษตร หลวงอ่างขางมีอะไรให้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เท่าไหร่ครับ อ๋อหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท โอเคมอเตอร์ไซค์ไม่คิดนะครับค่ารถ หนึ่งร้อยบาทจอดไหนนะเนี่ย มาลองครับ อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานีเกษตรอ่างขางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปชมในแต่ละจุดของสถานีเกษตรอ่างขางกันนะครับ โอ้เดินชมทีละจุดนี่ แต่เขาไม่มีบอกนะว่าว่าอะไรคือดอกอะไรนะ
มีมีสิ
เออ นี่เราขึ้นมาได้ ก็จะเป็นทางเดินให้ชม นะครับตอนนี้เป็นพืชสวน อืม พวกเฟิร์นพวกมอสนะขึ้นเต็มเลยนะ นี่ไงที่บอกว่าคล้ายๆกุหลาบหิน คล้ายๆอย่างนั้น สวย บรรยากาศดีมากนะครับทำสวยงาม สุดๆเลย
นี่ลูกอะไร
<laughs> ไม่รู้
ตอนแรกนึกว่าต้นกาแฟ
เออใช่ ต้นกาแฟ
มันคล้ายๆเมล็ดกาแฟ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเนื้อกาแฟ โอ้ ดอกคาเมเลียเหรอ สวยงามมากเลยดอกคาเมเลียครับ มันเหมือนดอกกุหลาบเลยนะตอนแรกนึกว่ากุหลาบ
ตอนแรกนึกว่ากุหลาบ
อืม
กุหลาบพันปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาติดป้ายไว้คำนี้
คาเมเลีย นี่นะครับคล้ายๆกุหลาบเลยมองไกลๆนะ สวยงามมากทั้งต้นเลยดอกเยอะมาก
ดอก ดอกมันคล้ายๆกับดอกอะไรอะ ดอก อะไรนะ ลิลลี่ป้าแต่ว่าขนาดมันเล็กลง
อืมใช่ใช่ดอกคล้ายๆลิลลี่ แต่มันมันขึ้นแบบขึ้นดกอะเหมือนคาเมเลียเมื่อกี้ก็ดอกคล้ายๆกุหลาบมองไกลๆนะ มันขึ้นดกเป็นต้นเลย นี่ข้างบนฝั่งนี้ สวยเนาะ ธรรมชาติสวยมากเลย
มันคือเฟิร์นใช่ไหม
ตีนตุ๊กแกอะไรทุกอย่างตุ๊กแก นี่ประทัดอ่างขาง มันเหมือนมันเหมือนลูกประทัด ใช่ไหม ลำต้นปองแต่ละปล้องมันเนี่ย
อ๋ออันนี้
แต่ละปล้องมันเนี่ยเหมือนลูกประทัด ตรงนี้จะเป็นโซนกล้วยไม้ทั้งหมดนะครับ ทำบุญ เป็นผากล้วยไม้ ทำเป็นผากล้วยไม้
ไม่รู้
อืม ลำต้นเขาตัดตัดแต่งนะสวยนะเห็นไหมเขาตัดออกใบทีละใบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Kangaroo fern
เคนการูเฟิร์น เป็นจิงโจ้ แค่แค่ห้องโรงเรียนโรงแรกนะครับ พืชพันธุ์ก็เยอะมาก
คือรังนก Bird nest fern
อืมคือรังนก เป็นแถวบ้านเรา สวยมากเลย ขึ้นเป็นดงเลย อากาศประมาณสิบหกองศานะครับในโรงเรียนนี้ถือว่าสวยมากเลย พืชแต่ละอย่าง เทคโนโลยี ไอติมนี่เอง <laughs> ไอติมเทคโนโลยี
อร่อย แต่ดอก
อืม ไหน มันมีชูเชือกก่อน จุดต่อมานะครับคือโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ อืมจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สวยมาก เขาไม่มีชื่อพันธุ์เหรอ
ไม่ก็สีกุหลาบแต่ว่ามันเป็นแต่ละสีไง
อืม ใช่ไหม
เนี่ยมันเป็นแต่ละสี
อันนี้กุหลาบบ้านเราครับ อันนี้กุหลาบ <laughs> เคยปลูกที่บ้าน
ไม่ ก็กุหลาบบ้านเราทั้งหมดแต่ว่ามันมีหลายสีไงมันมีดอกสีขาวดอกสี
อืม เออ อืม นี่สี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 ออรส เราเดินไปก่อนเลย
สี ถ้าสี
อืมสีชมพูอ่อนนะ
ไม่สี
นี่ไม่สวยเลย มันเหี่ยว
มันเหี่ยวแล้วนี่ไงยังไม่เหี่ยว
นี่นี่นี่เหมือนของปลอมเลย เอ๊ะ เหมือนของปลอมปะ
อืม
<laughs> มันกล้อง นี่โรงเพาะพันธุ์อยู่ด้านใน อืม
อืม
อืมฝรั่งเขาก็น่าเดิน น่าจะทำผสมปะระหว่างขาวกับแดง
ดอกสวย
เขาผสม
มาอันนี้เหมือนขาวแดงอันนี้มันผสมกับสีเหลืองนะ
อืม อันนี้เหลืองก็มีนะครับ หึนี่นะ
อืม
พันเล็กอะพันแคระเลย
พันพันพันเนี้ยมันจะออกดอกเป็นกลุ่มใช่ไหม
อืม
มันจะไม่เหมือนอันนี้ที่ออกแบบเดี่ยวๆ
อืมนี่ดอกนี่สวยมาก
แดงเหลือง
นี่จุดแดง นะจุดแดง
เขาเหมือนเขาหยด
นี่ก็จุดแดง
เขาหยดปุ๋ยหรืออะไร
ไม่รู้
มันน่าจะเป็นน้ำที่ใส่ปุ๋ยนะรอ
ไม่รู้ยังไง โอ้
หรือฝ่ามือเราเล็ก
อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับที่อยู่ตรงหน้า ในส่วนของโรงเรือนกุหลาบนะ ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นดอยคำและส่วนใหญ่
ใช่ มันเป็นผลิตภัณฑ์ดอยคำ
เราซื้อ ซื้อไปไหมอ่ะ
เขาอยากกินไหม
อืม อืมซื้อไปได้มีเผ็ดด้วยนะสตรอเบอรี่เผ็ด
อันนี้ พริกเกลือทรงเครื่องในกับอบเขาอบแห้งอ่ะ หมด
สดสด
ใช่หมดแล้ว
หมดแล้วไป อืมสวย เหมือนกะหล่ำนะ เอ้ยเหมือนผักกาดเหมือนอะไรกะหล่ำ เรายังอยู่ในโซนไม้ดอกนะครับโซนนี้โซนเป็นโรงเรือนแคคตัสนะครับ อ่าโรงเรือนจะ
แสดงพันธุ์พืชทนแล้ง
แสดงพันธุ์พืชแล้ง ทนแล้งนะครับอืม โอ้โหอากาศแล้ง อืม โอ้
เจ็บ
<laughs> นี่กับนี่ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
อืม นั่งลง นั่งลง เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยนะ ใหญ่มากครับ
ใหญ่กว่าตัวที่สูงมาก
อืมโอเค
ยูโร
สูงมากเลยนะครับ แล้วก็พืชพันธุ์กระบองเพชรอ่ะ ดูดิ จากลำต้นข้างล่างนะครับ ดูความสูงนะ
สูงมาก
เกือบห้าเมตรได้มั้ง
เป็นรอย
ชันมาก เหมือนป่าดงดิบ
ต้น
นี่ไงต้นใหญ่ๆนี่ หมาป่าไดโนเสาร์ เมเปิลหมดเลยนะ แต่เรามาหน้าที่ร่วงดูต้นนั่นสินั่นแหละเมเปิลนั่นใหญ่สุดอ่ะ นี่แต่ใบมันร่วงหมดแล้ว อ่าไป สวนดอกไม้
น่าจะเป็นประโยชน์นะ
อืม สวนดอกไม้ด้านในนะ อืม อืมต้องถ่ายมุมนู้น อันนี้แปลงไม้ดอกนะฮะ ว่าสวยงามมาก บรรยากาศร้านกาแฟตรง ทางอ่างขางนะครับ ในสโมสรอ่างขางนี่ ได้สวนแปดสิบปีเดี๋ยวจะชมสวนแปดสิบปีกันเลย อืม นี่นะรถมันโซ่หมดเลยนะ ไม่ใช่ออโต้รถโซ่หมดเลย
รถโซ่หมดเลย
อืม
ไม่มีรถออโต้รถชาวบ้านมอง
เออ สวนแปดสิบปีเดินทางไหนดีก่อนครับข้างนู่นเลยขึ้นข้างบนสุดเลย
เดินบนทางขึ้น
โอเค เหมือนมีเมฆฝนอ่ะฝนจะตกข้างในวะ
ถ้าฝนตกจะมีทะเลหมอก
เออ กลับไปที่พักรอถ่ายทะเลหมอก มีผีเสื้อผีเสื้อลอย อันนี้เห็นขายในงานเกษตรแฟร์เยอะดอกนี้
ใช่ที่แบบว่ามันคล้ายๆแบบว่า
ชื่นชมดอกไม้ สวนแปดสิบปี ใน สถานีวิจัยเกษตรอ่างขางนะครับ ชมดอกดูดิ
ไม่มี
อืมไม่มีกลิ่น นึกว่าจะหอม
ตรงนี้มันสวย มีต้น อืม
เรายืนตรงนี้ไง ห้ามอยู่เป็นดอกไม้ อืม เคยืนตรงนั้นแหละ
เออ ผี อันนี้ต้นพีช อันนี้พีช
หมดแล้วนี่ส่วนใหญ่ นี่แปลงพีชใช่ไหม
ใช่
จริงๆถ้าบานก็คือจะขึ้นตรงนี้นะ
แปลงเริ่มใช่ ถึงจะขึ้นแบบสวยมาก
บางต้นมีบางต้นมีบางต้นไม่มี นี่สาลี่นี่สาลี่
มันยัง
ฝั่งนี้คือต้นสาลี่นะ ไม่มีไม่มีลูกสักอันหนึ่งเลยไม่มีใบสักอันสาลี่เหมือนต้นไม้ตาย
แปลงวิจัยอยู่ ทุกคนนี่ไงมันเป็นแปลง
พัฒนาสาลี่
แปลงวิจัยและพัฒนาสาลี่
ไม่ใช่หน้ามันหรอก อันนี้ก็อะไร องุ่น
กีวีฟรุต
กีวีกีวีเหมือนกัน
ใช่
Japanese apricot พันบ๊วยนะครับ
ครับนึกว่าเย็นข้างหน้า
สวยงามไหม
นึกว่าเย็นข้างหน้า
อืม สวยนะ
ดอกไม้กำลังขึ้นเลย
ดอกบัวสีขาวนะครับกำลังขึ้น แต่ไม่เห็นนะไม่เห็นว่ามันจะออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะไรนี่นี่นี่ดอกบัว นี่บัว นี่บัวนะ
ใช่นี่
อย่าไปแตะต้นไม้ นี่
อืม ไม่ได้แตะ
นี่ดอกบัว สวย กินก็จะบ่อยแต่ไม่เคยเห็นต้น
ที่หลัง
ต้นใหญ่มาก
พอมันขึ้นเสร็จมันจะแทงขึ้นมีกลิ่นอ่อนๆใช
อันนี้กลิ่นอ่อนๆนะครับ ดมเข้าไป่ จะได้กลิ่นอ่อนๆของบ๊วย
ใช่แต่ว่ากลิ่นมันไม่ได้อะไรพอมันอยู่ในดงเยอะๆมันจะได้กลิ่น
เต็มเลย <laughs> อันนี้กีวี ปลูกไว้แล้วก็ขึ้นตาม ด้านบนแต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีผลผลิตมาแล้ว แปลงข้างหน้าคืออะไรอ่ะ พลัม
ใช่
เนคทารีนพลัม ก็โบยอีกประเภทหนึ่งไม่เหรอใช่ไหม
ใช่น่าน่าจะเป็นแบบ
อันนี้ก็อีกประเภทหนึ่ง พลัม นี่พลัม ตรงนี้เข้าไปดูไม่ได้
ส่วนใหญ่จะออกดอกช่วงธันวามกราทั้งนั้นเลยพวกกล้วยพวกอะไรนี้
อืม
เก็บเกี่ยวได้ก็นู่นเลย เริ่ม อันนี้จะเป็นรวบรวม
รวบรวมพันธุ์พืชผัก
พันธุ์
แปลงผักนะครับ
นี่น่าจะเป็นฟักแม้วนะ
เออนั่นที่เขาขายอยู่ที่มีคุณลุงขายอยู่ ด้านหน้า
นี่กระหล่ำกระหล่ำดอกต้นกระหล่ำดอก เดลีฟ
มิ้มเนี่ยเป็นมิ้ม มิ้น
อืม
มิ้มหรือมิ้นมิ้มมิ้มมิ้ม นี่นะครับแครอทตกด้านข้าง นี่หัวแครอทอยู่นี่ แครอท หัวโผล่ด้วย
ส่วนนี้กระหล่ำปี
อืม กระหล่ำปี
ใช่เนี่ยแครอท หัว
ไป
หัว
บีทรูทเหรอ
บีทรูทหัวอยู่ใต้ดิน
ที่หัวมันเป็นสีเข้มๆนะ
นี่นี่ไง นี่ไง หัวบีทรูท
อืม ผักกาดหยกขาวที่ผักกาดหยกขาวนี่ที่ว่าทำสลัดเหรอ
อืมลูกเบ้อเร่อเลย
ฟักแมว นี่มีนั่นด้วย
นี่
เออมีฟักจริงด้วย ฟักแมวมีหนามด้วยนะ
สองลูก
เต็มเลย บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นะครับ แปลงที่สองเป็นอะไรอ่ะ แปลงรวมพันธุ์ไผ่ อืมไผ่มีพันธุ์มากกว่าเรากว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
ม้ากินหน่อย
ไผ่มากินหน่อยโอ้ ดูดิดูลำต้นมันดีแบบเรียบมากเลยอะ เรียบแบบ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนั่นเลย เรียบเป้
อันนี้ไผ่ลิโต
ไผ่ลิโต ต่างกันยังไงไม่ไม่ต้องถามนะครับ ยังไม่ออก <laughs> เหมือนกันหมด <laughs> มันต่างกันยังไงวะ เนี่ยไผ่โคตรเยอะเลยเนี่ยนี่ไผ่ดำ นี่ไผ่ดำเออพอพอจะเห็นได้หน่อยว่าไผ่ดำมันดำ
ไผ่ดำเห็นไหมเขา ต้นสีไผ่กระดอง
ต้นดำดำ ไผ่กอดอ ไผ่กอดอ อ๋อมันมันเป็นลำต้นแยกออกมาด้านข้างเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีแตกกิ่ง
อันนี้ไผ่ลูกศร
ไผ่ลูกศรเพราะลำต้นมันเรียวเล็กเหมือนลูกศร นะ เรียวเล็กนิดเดียวเอง
ไผ่ขน
นี่ไผ่ขนไผ่ขนไปอยู่นู้น ไผ่ขน ผิวมันมีขนแน่นอนครับ ผิวมันสักๆมีขนเล็กๆด้วย คันนะ เนี่ยผิวมันจะสักๆมีขนเล็กๆอืม
นี่ไผ่สี่เหลี่ยม
ไผ่สี่เหลี่ยม โอ้มีหนามทั้งรอบๆด้วย หนาม ฮะ เนี่ย
ขนเดียว
เหมือนปลอกคอหมาน้ำหนาม ไผ่สี่เหลี่ยม
น่าจะเป็นขนงู
มีไผ่ที่เรากินกันนะ ที่เขาเอาหน่อมากินกัน
ไอ้ไผ่
ไผ่
ไผ่บงดำหรือไผ่บงป่า
ไผ่บงป่า ไผ่อะไรป้ายหัก ไผ่ปลวกแน่เลยป้ายปลวกกินแล้ว ไผ่หวานอ่างขาง
ไผ่หวานอ่างขาง
ไผ่หมาหมาอู
หมาจู
หมาจู
นะ
ตอนนี้เรากันอยู่ที่หุบเขาเหลียงซานนะครับ สาวไทยฝึกวรยุทธ์ เดี๋ยวเราไปดูสวนซากุระกันต่อนะครับสวนซากุระนะครับ ดอกแทบไม่ค่อยมีเลยนะตอนนี้ จะมีแค่บางต้นเท่านั้นเองนะ โผล่มามีต้นนี้ต้นเดียวอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ เรามาถึงญี่ปุ่นแล้ว เรียบร้อย บรรยากาศในสวนซากุระนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะมีอยู่สองต้น ที่ยังมีดอกอยู่แล้วก็ไม่ร่วง ที่เหลือไปหมดแล้ว กลับกันแล้วนะครับ สำหรับการชม สถานีเกษตรวิจัยอ่างขางนะครับสถานีวิจัยเกษตรอ่างขางนะครับก็ ถือว่าครบแล้วนะครับเรากำลังเดินทางกลับแล้ว นี่ซ้ายมือ สวนซากุระ ยังบานอยู่ไม่กี่ต้น สามสี่ต้นเอง ซากุระ